โอเคมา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  สวัสดีครับผมก็ในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม Leo ในช่องสกู๊ปนะครับแล้วก็มาอยู่กับโอมจากช่อง niti_ohm นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมอ่าที่เป็นเกมที่จำลอง map ถนนเอ่อของประเทศไทยนะก็อยู่กันที่ปั๊มปตทนะครับผมแล้วก็อยู่กับรถอะไรครับเนี่ยคันนี้
Honda City ครับ
โอเคครับ Honda City เอ่อ
ใช่ครับ
Hatchback นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช
นะฮะ
่ ใช่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
มีใช่
map ที่แบบว่าจำลองถนนไทยเนี่ยเห็นว่ามีปั๊มปตทแล้วก็มีพระมีวัดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็รถที่มันเป็นรถที่มันเป็นบอทที่เป็น เอ ไอ วิ่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นรถไทยแลนด์นะแบบรถที่แบบเราเห็นตามท้องถนนในบ้านเรานะครับก็จะเป็นแบบพวกรถโตโยต้านะมี Fortuner มีแบบอะไรอะรถอะกระบะ Isuzu อะไรพวกนั้นนะครับแบบ Revo อะไรพวกนั้นนะ <laughs> ทำอะไรครับเนี่ย
ถอยหลังครับ
<chuckles> โอเคครับเอ้ยคันนี้มันต้องเติมน้ำมันอะไรอ่ะคันเนี้ยคันนี้เป็นเบนซินใช่ปะ
เบนซินเก้าห้ามั้ง
โอเคครับไปอันนี้ก็จะแบบมีปุ่มแบบเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะเนี่ยตัว Z นะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ
อุ้ย
<chuckles>
<laughs>
นะครับตัว Z เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับตัว
อุ้ย กลับมาเฉย
C ตัว C ไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ตัว X เป็นไฟฉุกเฉินนะโอเคไปไปไปเราพร้อมไปมุดกันยังครับวันนี้
มาครับ let's go ครับ
โอเคครับ map นี้หลักๆก็เป็น
พร้อมครับ
feel แบบขับมุดเนาะขับมุดแบบขับมุดใน่เกมใช่ครับไปเดี๋ยวเราเตรียมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยครับเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันโอเคให้พี่
ใช ไป ไป
Fortuner ไปก่อนไปครับไป
ไป <laughs>
<laughs> ไม่ทันอะไรก็เรียบร้อยซะแล้วนะครับไปไปไปคุณตามผมมามา
นี่คุณเห็นมุมขวาล่างไหมคุณ มีปรับโหมด Comfort Sport ด้วย
อ๋อใช่ครับ <laughs> ไม่ทันอะไรผมไปซัดตูดพี่กระบะสีดำแล้ว
เอา มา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 แล้ว
เดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่าครับตอนนี้ข้างหน้านี่นี่เป็นอะไรเนี่ยครับเนี่ยเป็นโชว์รูมโตโยต้าใช่ไหม
ไม่รู้อะลองเข้าไปดู
เอ้ย
เฮ้ย
เออลองเข้าไปดูโชว์รูมโตโยต้าดีกว่าครับเอ้ยผมเข้าไม่ทันเดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยวเข้าไปนะผมชอบไอ้ตรงที่ว่ามันมีไฟเลี้ยวนะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตย้อนเลนนะครับสวนเลน
เฮ้ย สสวยเลยคุณ
ใช่ใช่ครับข้างในนี้จะเป็นโชว์รูมโตโยต้านะเดี๋ยวขอลองเดินเล่นในโชว์รูมโตโยต้าหน่อยสินี่ครับเป็นศูนย์บริการเอ้ยผมลืมลงเบรกมือรถไหล
<laughs>
<laughs> มันไหลเข้าไปข้างในเฉยเลยนะครับนี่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 จะเป็นโชว์รูมโตโยต้านะครับนี่นี่แล้วก็มีศาลพระภูมิอยู่ด้วยนะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นรถอะไรอะรถครอสเหรอแล้วก็เป็นตัวอะไรอะอันนี้ผมผมไม่ค่อยรู้รถโตโยต้าเออเป็นโอเคครับเป็นพวกฟอร์จูเนอร์
Fortuner อันนั้น Fortuner ก็เป็นรถตู้
รถตู้ใช่ นี่นี่เข้ามาดูเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะน่าจะรถครอสว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ย Fortuner อันนี้เป็นอะไรอะโคโรล่านะครับออติสนะ
ไหนนะ
นี่นี่นี่เขาจะแปะรุ่นไว้ข้างหลังอยู่นะครับ โชว์รูมโตโยต้านะ แต่ในเกมนี้มันมีโตโยต้าไหมไม่ไม่มีโตโยต้าให้ขับเนาะ
ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีไหม
เออมีแต่ Lambo มี Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ Nissan มี จี ที อาร์ แล้วก็แบบมี Honda นะ แต่ว่ารถที่มันเป็นบอทในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถของโตโยต้านะครับ
ใช่แต่
โอเค โอเค
แต่ไม่มีรถให้เราขับเนาะ
ไปเดี๋ยวเรามาขับ Honda ใช่ใช่ไม่มีรถโตโยต้าให้เราขับนะครับ ป่ะเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะไปเตรียมตัวซิ่งกันแล้วครับ
ได้ครับ
นี่ด้านล่างก็จะเป็นโหมดเอ่อ Comfort กับโหมดสปอร์ตนะวันนี้จะขับเป็นโหมดสปอร์ตเลยเนาะวิธีออกรถก็กด P นะครับนี่แบบนี้เลยไปไปไปเดี๋ยวเราเตรียมลุยกันเลยเนาะไปครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเตรียมออกถนนนะมองรถก่อนแป๊บนึงโอเคครับผมไปไปไปเราจะขับไปไหนกันดีครับเนี่ยสุด map เลยเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่คุณ
เอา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 ผมโดนกระบะชน
เอาเอาเอา
โอเคครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยคันนี้ไปครับไปครับไปครับไป
ไปไปไป
ไปไปไป
คุณรอบมันค้างสามพันสามพันสามพันห้าป่ะ
อืมของผมยังกดไม่สุดเลยโอเคเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้ดีกว่า
เออ ได้ได้คุณซิ่งซิ่งเลยนะ
ไปได้ครับไปเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าครับ
ได้ได้
ไปไปไปโอเคครับคุณพร้อมจะแข่งกับผมไหมครับคุณโอม
ไปไปครับพร้อมเลยครับพร้อมอย่างยิ่ง
ไปครับไป
let's go
ไป let's go
มาครับ
ไปครับเฮ้ยผมเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้ด้วยเนี่ยไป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 เอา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  <chuckles> ผมผมลืมมองรถเมื่อกี้นะครับ
อุ้ย เอา โอ้ยคุณ
โอ้
คุณไฟท้ายรถมันสวยมากเลยนะ
อะไร ใช่ๆๆไฟท้ายรถสวยมากคือพอเราขับกลางคืนเราก็จะแบบเห็นรายละเอียดของไอ้ map นี้เพิ่มขึ้นเนาะ
เหมือนเหมือน บี เอ็ม เลย
อืมๆใช่ๆๆนี่ครับมันก็มีโหมด Comfort Sport อะไรเงี้ยพวกนี้คล้ายๆกับพวก บี เอ็ม พวก Benz อะไรพวกเนี้ย
ใช่
ไปครับผมเห็นคุณอยู่ข้างหน้าครับผมตามคุณไปมาครับเจ้า
ครับ
Honda City Hatchback ครับมาซิ่งกันนะครับไปไปๆๆๆผมเห็นคุณอยู่ข้างหน้านี่โอ้โฮดู <chuckles> เฮ้ยๆระวังๆอื้อฮือ
อื้อหือ
เกือบๆๆๆๆมาครับสระอะไรนะสระกระจกเหรอนะครับเมื่อกี้เห็นป้ายเขียนอยู่เนาะ
ใช่ใช่
นี่มี Fortuner นะครับโอ๊ยๆๆๆๆ Fortuner มันมันแช่อะอันนี้อะไรเนี่ย Benz เหรอโอเคไปๆ เอ็มจี
ไปไป
ห้า นี่หว่าโอเคไปๆๆๆนี่ตรงนี้ก็รายละเอียด
โห
map ก็ก็เท่ดีนะมีวัดมีพระแบบพระองค์ใหญ่อยู่ด้วยนะครับคุณอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยเนี่ย
โอเคเฮ้ยเราน่าจะแบบไปขับแวะดูนะแต่ละที่มันมีอะไรบ้างไม่รู้
เนาะ
อืมข้างหน้าข้างหน้า
น่าน่าลอง
ข้างหน้าเรามีอะไรบ้างเนี่ย ข้างหน้ามีเหมือนเป็นบ้านนะ เป็นบ้านไทยเหรอ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบ้านยกสูงเปล่า
ไหนอ่ะ
อ่า เหมือนมันจะมีทางด่วนด้วยนะที่แบบ นี่ ๆ ๆ เนี่ยเป็นบ้าน
อ๋อ
บ้าน ใช
นี่นี่เนี่ยเป็นบ้านคนซะ
่ โอเคครับ
บ้านแบบสมัยก่อนปะ
คนสร้างก็แบบ ใช่ เป็นบ้านแบบยุคก่อน โอเคครับผม ไป มา พร้อมยังครับสายมุด
พอมาพอมา
นี่ ๆ ๆ ดู ดูป้ายข้างบนดิ เขียนว่าแม่ใครนะครับ <chuckles> แม่ใครนั่นสิ
แม่ใคร
แม่ใครนะครับ เนี่ยก็จะเป็นรถแบบรถสไตล์ไทยแลนด์เนี่ยเห็นเปล่า เป็นกระบะที่เราเห็น เราเห็นตามในถนนประเทศไทยนะครับ อันนี้รถอะไรเนี่ย Fortuner นะ
ใช่
โอเค ไป ๆ ๆ ไปครับ ผมไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ
เออ
เนี่ยมีป้ายแบบ ป้ายแบบจราจรแบบไทยแลนด์ นี่ทุกคนดูตรงนี้ดิ Lamborghini นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหน
จอดอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มาดู ๆ ๆ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาขับ Lambo ให้ดูทุกคนมาติดตามผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมขับ Lambo
นี่คุณเป็น Huracan เลยนะเนี่ย
อา Huracan นะ
แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์
โอเคครับนี่
นี่มันท่ออยู่ด้านล่าง
ๆ ๆมีร้าน มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยเนี่ยเห็นเปล่า หิวข้าวเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าดูเลยคุณดึกแล้ว
หิว ๆ นะครับ ตอนที่เรามานั่งอัดคลิปนี่คือเวลาตีหนึ่งนะครับ
โอ้โหตายตายตาย
สุดจัด ๆ นะครับ ไป ๆ ๆ เฮ้ย อันนี้ อันนี้คุณ รถคุณ ตอนแรกคุณเอารถคันนี้มาเปล่า?
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตอนแรกผมขับสีแดง เออ ผมขับสีแดงมา ผมลืม โอเค ๆ ไปๆ
ไปไปไป
ๆมาครับ
let's go
คลิปนี้เรา คลิปนี้เรามาอยู่กับ Honda เนาะ อยากเปลี่ยนรถบ้างเปล่า?
ใช่ เออรอคลิปหน้าดีกว่านี่คุณ
ได้ครับ รอคลิปหน้า ใช่ ๆ จริง ๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาขับแบบซูเปอร์คาร์ให้เลยนะ Lambo เนาะ
ใช
คือใน map เนี้ยมันจะมี
่
Lambo อยู่นะครับผม ไป เดี๋ยวขึ้นทางด่วนเลยไป
อ้าว
อ้าว <laughs>
เลย รอแป๊บคุณ
โอเคครับ ไม่เป็นไร ผมจอดรออยู่ โอเคครับ มา ๆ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  มาครับ มาครับ มาเร็ว ๆ ผมรออยู่
ไปคุณออกตัวออกรถเลยออกรถเลย
โอ๊ยคุณมาอย่างงั้นเลย โอเคครับ อา แสดงว่าคุณจะไล่บี้ผมมาใช่ไหม?
ใช่ใช่โค้งแบบนี้ผมเข้าเร็วนะคุณ
โอเคครับ โอเคครับ
เนี่ยผมยัดเข้าไปเลยน่ะอุ๊ยไม่เอาชีวิตไม่เอาชีวิตจริงชีวิตจริงไม่เอาอย่างนี้นะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเคครับยัดเลย <laughs> โอเคครับ ใช่ครับ ๆ เรา เราขับแบบนี้ในเกมได้ แต่ชีวิตจริงอย่าหาทำเนาะ อันตรายนะครับ
ครับเราไม่ควรทำนะครับอย่าไปยัดโค้งเลยเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
อึ๊บเนี่ยครับ
<laughs> เนี่ย ยัด แล้วมันจะเป็นอย่างงี้นะครับ เออ โอเค ๆ ไม่เป็นไร ผมติดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะด่าเอานะครับถ้าทำ
ใช่ครับ เดี๋ยวแม่ด่าเอา เดี๋ยวนี้มีกล้องหน้ารถแล้วนะ
ใช่
โอเค ไป ๆ ๆ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไป ออกขวาเลย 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 ไป ๆ ๆ โอเคครับสระกระจกนะครับเหมือนเขาจะล้อเลียนแบบสระแก้วอะไรอย่างงี้มั้งนี่มีป้ายแบบป้ายจราจรสไตล์ไทยแลนด์เนี่ยนะครับมีหอพักมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช
นี่นะครับ
่
โอเคนะคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันผมมาลอง map ขับรถมุดสไตล์ไทยแลนด์นะครับก็เป็นประมาณนี้นะเนี่ยก็จำลองมาเท่ดีอะแบบว่ามีรถที่แบบเป็นรถสไตล์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็เป็น map แบบมีสถานที่ต่างๆที่เป็นแบบในประเทศไทยเนาะก็ยังไงฝากทุกคนกด
ใช่
sub ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาขับแลมโบให้ดูเนาะ
เจอกันครับบุยบุย
โอ เจอกันครับห่วยเหี้ย
โอ้ย